สวัสดีครับ ผมเอกทีมงานบ้านสุขใจระยองนะครับ วันนี้ผมก็มีบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ๆ โครงการดีๆ จะมาแนะนำอีกหนึ่งโครงการนะครับ ตรงนี้นะครับผมอยู่ในเขตเมืองแต่ว่ายังโอบล้อมด้วยธรรมชาตินะครับ เรามาจากทางสี่แยกบ้านแลงนะครับ เข้ามาแยกนาตาขวัญเลี้ยวซ้ายมาประมาณไม่ถึง ห้าร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ จะเจอกับโครงการนี้นะครับผมเป็นไงครับบรรยากาศรอบๆนะครับบ้านนะครับ ตรงนี้เนี่ยคือมีคนอยู่ทั้งหมดแล้วนะครับ เหลือหลังสุดท้ายเท่านั้นนะครับ พื้นที่ด้านหน้าถนนส่วนกลางขนาดกว้าง เก้า เมตร นะครับ ด้านหลังผมเนี่ยนะครับเป็นนาข้าวนะครับ เพราะฉะนั้นลมจะเย็นบรรยากาศโปร่งสบายตลอดทั้งปีนะครับ เดี๋ยวเราพาเข้ามาชมในตัวบ้านกันดีกว่านะครับ อ่าเข้ามาถึงในตัวบ้านนะครับผมเป็นตัวบ้านขนาด ห้าสิบ ตารางวานะครับ สามห้องนอน สองห้องน้ำเราปูปูกระเบื้องลงรถให้เรียบร้อยนะครับ เทปูนรอบบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำให้บ้านดูสะอาดสะอ้านนะครับ สะดวกสบาย เดี๋ยวเข้ามาชมในตัวบ้านกันดีกว่าครับ อ่าพอเราเข้ามาถึงในตัวบ้านนะครับ ผมบริเวณโถงนะครับ เข้ามาเราจะเจอกับโถงกลางบ้านนะครับ ฝ้าเพดานเราเป็นโอ้โหขนาดสูงทำให้บ้านดูโปร่งนะครับ การใช้สีการตัดสีนะครับ ใช้เป็นโทนสีขาวตัดกับโทนสีเทาควันบุหรี่ นะครับ เป็นฝ้าหลุมนะครับ เล่นระดับด้วยนะครับทำให้บ้านเราดูโมเดิร์นและกว้าง นะครับ พอจากโถงกลางปุ๊บ อ่าตรงฝั่งนี้นะครับ จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น double living living room นะครับ ก็คือเป็น สามารถเปิดออกไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นชานบ้านด้านข้างนะครับ เปิดออกไปเราสามารถแต่งสวนอะไรได้อีกสำหรับท่านที่ต้องการที่จะมีสวนแบบแยกเป็นสัดส่วนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในห้องนอนกันดีกว่าเชิญเลยครับ ตรงนี้นะครับเป็นส่วนห้องนอนแรกด้านหน้านะครับ เป็นห้องนอนใหญ่ นะครับอ่านี่มองไปก็จะดูแบบโปร่งสบายตา เพราะว่าโดยพื้นที่ส่วนกลางถนนจะกว้างนะครับ ห้องนอนนี้จะมีห้องน้ำในตัวเข้ามาชมห้องน้ำกันเลยครับ อ่า นี่คือห้องน้ำภายในห้องนอนแรกนะครับผม สุขภัณฑ์เป็น American Standard นะครับ อันนี้คือลายโมเดิร์นเลยนะครับผมกระเบื้อง นะครับ เดี๋ยวไปชมห้องนอนต่อไปกันดีกว่าครับ อ่าพอหลังจากห้องนอนแรกมาอันนี้คือเป็นห้องน้ำส่วนกลาง นะครับก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับเป็นสุขภัณฑ์ American Standard ทั้งหมดเลยนะครับผมลายกระเบื้องออกแนวโมเดิร์น ครับผมแล้วก็เราจะไปเจอห้องนอนด้านหลังนะครับห้องนอนที่สอง ห้องนอนด้านหลังนี้นะครับจะมีหน้าต่างสองบานและที่สำคัญ วิวด้านหลังนะครับเป็นวิวสวนผลไม้ เราจะได้บรรยากาศ สบายเย็นสบายตลอดทั้งวันตลอดปีเลยนะครับ ห้องนอนที่สองอันนี้คือห้องนอนที่สาม นะครับก็เป็นวิวด้านหลังเหมือนกัน วิวสีเขียวบรรยากาศปลอดโปร่งโอโซน พัดเย็นสบายทั้งวัน ห้องถัดไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูกับห้องครัว อันนี้ห้องครัวจะใหญ่มากนะครับผมอ่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับเราประดับด้วยอ่าเป็นสเลดนะครับประดับขอบนะครับทำให้ทนทาน นะครับดูหรูหรา นะครับดูทนทาน อันนี้คือที่เราทำให้นะครับผมก็ด้านหลังตรงนี้จะเปิดประตูไปเป็นด้านหลังนะครับเราจะเทปูนให้รอบบ้าน นะครับก็ยังไงหากท่านใดสนใจนะครับผมอ๋อผมลืมแนะนำไปตรงนี้จะใกล้กับ ไอ อาร์ พี ซี นะครับเดินทางไปใกล้กันมากนะครับแต่ว่าอยู่ในบริเวณที่โอโซนบรรยากาศ ดีมากเลยครับผมหากท่านใดสนใจบ้านหลังนี้นะครับผมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหรือ inbox เข้ามานะครับผมเอกทีมงานบ้านสุขใจระยองขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ